เวรกรรมใครทำใครใด ทำดีย่อมได้ดี มันอาจสิบ่มาทางที่เราทำ แต่มันก็สิมาทางอื่น มันอาจสิบ่มาเร็ว อืม แต่มันก็มาแน่นอน ถึงสุดท้ายแล้วนะ บอกเลยว่าสติ ช่วงระหว่างชีวิตน่ะมันมีทุกรสชาติ อ่า เมื่อไหร่เรามีสติ เราจะเข้าใจกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็จะแก้ให้ถูกต้อง เออ ในแบบที่เจ้าของต้องการ นั่นต่างหากเขาเอิ้นว่า รู้ตัวตนของตัวเองว่าต้องการอะไร ความสุขที่แท้จริง มันบ่แม่นว่า อ่า เห็นแก่ตัวแล้วบ่ให้ไผ ความสุขที่แท้จริงก็คือการได้ดูแลคนที่เฮาฮักเฮาห่วงทำถูกแล้ว นะ แล้วก็ดูแลเจ้าของไปพร้อมกัน ที่ผ่านมาเราทุกคนทำถูกเมียฝรั่ง ผิดเพียงแค่ว่า เฮาฮักคนอื่นมากกว่าตัวเอง คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเอง ห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง และคิดว่าตัวเองสิมีแฮงหาเงิน อืม ได้หลาย ทอกันซุมือนะ ได้หลายตลอดมาตลอดไปบ่คิดถึงสภาพ อ่า ร่างกายเนาะ สุขภาพว่าเฮาสิเฒ่าลงไปซุมือ อืม ร่างกายก็สุดน้อยถอยลงซุมือ ก็เลยทำให้เฮาหมดแฮง หมดกำลังใจ พอยิ่งถามหาหรือถอยหลังไปหาสิ่งที่สร้างไว้ มันกลับกลายเป็น ความทุกข์หรือคำเว้าแย่ๆจากคนที่เฮาดูแล เนาะ เอ้า สั่งใดเฮาก็ได้เป็นผู้ให้ วันนี้เนาะ อยากให้ทุกคนตัดใจนะฮะ ภูมิใจในตัวเอง และถอยหลังมารักตัวเองให้มากขึ้น ดูแลตัวเองให้มากขึ้น กว่าเมื่อก่อน เท่านั้นเองเนาะ Merry Christmas พี่น้องขา ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สิ่งไหนแย่ๆในหัวใจ ปลดปล่อยทิ้งไปต่อไปนี้ เฮาสิเดินให้ถูกนะ ทำให้ตัวเองมีความสุข ในแบบที่เฮาทำได้ บ่ให้เจ้าของเดือดร้อนอีกต่อไป สัญญาเด้อ สัญญากับเจ้าของ สัญญากับยายจ๋านำจ้า